Tromso ประตูสู่ภาคเหนือของประเทศ norway tromso เมืองหลวงแห่งอาร์กติก ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ ทางตอนเหนือของเส้นอาร์กติกเซอร์เคิล เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในตอนเหนือของ norway เมืองนี้ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและฟยอร์ด ใจกลางเมืองมีบ้านไม้เก่าแก่ ที่ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มีสะพานทอดยาวระหว่างเกาะไปยังแผ่นดินใหญ่ เมือง tromso ตั้งอยู่เหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิล ทำให้เป็นหนึ่งในสถานที่ชมแสงเหนือที่ดีที่สุด และมีชาวซามิ เป็นชนพื้นเมืองของ tromso ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ผสมผสานประเพณี ดนตรี เครื่องแต่งกาย และภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบัน ชาวซามิ ได้ผสมผสานเข้ากับสังคม norway สมัยใหม่อย่างกลมกลืน หลายครอบครัวของชาวซามิยังคงรักษาประเพณีการเลี้ยงกวางเรนเดียร์เอาไว้ สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนั่งรถลากเลื่อนกวางเรนเดียร์ที่ tromso ได้อีกด้วย สนใจเที่ยวชมเมืองหลวงแห่งอาร์กติก ประตูสู่ตอนเหนือของประเทศ norway ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เที่ยวรอบโลกไปด้วยกันกับ One World Tour คุ้มค่าทุกระดับของการเดินทาง โทร 0855731131